จ๊ะเอ
เอ้ย
มามี่ทำอะไร
แม่กำลังชื่นชมต้นไม้มหัศจรรย์ของแม่ นี่ สวยไหม
นี่คือต้นอะไรครับแม่
อ๋อชื่อมันเพราะนะมันชื่อต้นพิลังกาสา แต่บ้านเราเรียกผักจ้ำ
เหรอ
นะคะเป็นผักพื้นบ้านของเราอ่ะเขาเรียกผักจ้ำ
ฮะ เออครับ
แต่ชื่อว่าพิลังกาสา อ่ะมาดูใบของมันนี่ค่ะนี่นี่สวยมากเลยสีเขียวขจีนะคะลักษณะใบของมันจะรีปลายแหลมต้นไม้ชนิดนี้มันไม่ก่อปัญหาให้เราเพราะมันไม่ผลัดใบในฤดูแล้ง อย่างขณะนี้นะคะเข้าสู่ฤดูหนาวเราจะเห็นว่าต้นฉำฉาผลัดใบ ต้นชมพู่ ต้นมะกอกในสวนของเราเนี่ยผลัดใบทุกวันเนี่ยกวาดมีปัญหามากแต่ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ผลัดใบเลย
ไอ้ผัดใบผัดใบนี่หมายความว่าใบมันร่วงลงเนี่ยเหรอแม่
เขียวชอุ่มตลอดปี ใช่นอกจากว่าเหลืองๆนานๆก็จะเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ เหลืองนะคะก็ร่วงบ้างแต่ไม่ได้ร่วงมาก มันจะเป็นต้นไม้ที่เราเรียกว่าเขียวตลอดปี นะคะแล้วก็ทำไมถึงเป็นต้นไม้มหัศจรรย์นะคะนอกจากใบของมันที่เขียวชอุ่มนี้มันยังมียอดอ่อนที่เราสามารถนำไปทำอาหารได้เนี่ยมาดูยอดอ่อนของมันนี่ยอดอ่อนของมันออกสีม่วงๆอ่อนๆเนี่ยใบอย่างเงี้ย เขาไปทำอาหารกันค่ะ ทางเหนือนี้เขาจะเอาไปยำหรือเราเรียกว่าซ่ามันจะมีใบมะม่วงอ่อนใบอโศกน้ำเป็นอาหารที่อร่อยมากมันจะมีรสฝาดๆนิดนึงนะคะเปรี้ยว นิดนึงนะคะอมเปรี้ยวอมฝาดอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยค่ะ
อันนี้แม่กินสดๆหรือว่าแม่จะต้องเอาไปนึ่งเอาไปผัดก่อนไหมครับ
อ๋อต้องทานสดๆได้เลยผักชนิดนี้นะคะกับยอดมะม่วงอ่อนๆเงี้ยยอดชมพู่เงี้ยยอดอโศกน้ำเนี่ย นะคะเอามาซ่ากัน
ซ่านี่คือคือกินมันโดยเฉพาะเลยใช่ไหมแม่คือคือไม่ได้ไปกินกับลาบไปกินกับอะไรใช่ไหม
ก็ อ๋อได้ได้ยอดของมันนี่นะเอาเป็นเครื่องเคียงลาบ เอาไปจิ้มกับลาบหรือน้ำพริกก็ยังได้เลย นะคะมันเป็นสมุนไพร
จริงเหรออู้ลูกชอบกินลาบนะ
อ่ะลองเอาไปจิ้มทานได้เลยค่ะเนี่ยมัน
แล้วตอนนี้กินเลยได้ไหมเนี่ย
เออต้องไปล้างหน่อยนึงอาจจะมีฝุ่นละอองแต่ว่ามันไม่มีสารพิษนะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่แมลงไม่กัดเลยเห็นไหมคะเนี่ยเราไม่ต้องฉีดยาพ่นยาเลย
ทำไมอ่ะมันไม่อร่อยไง
<laughs> มันคงจะมีรสฝาดมั้งคะอ่า มันเป็นผักพื้นบ้านส่วนมากก็จะแข็งแรงต่อสู้แมลงได้
อันนี้พื้นบ้านนี่คือส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือเงี้ยเหรอ
อ่าส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือภาคอื่นก็คงมีบ้างก็เห็นเหมือนกันแต่คนไม่ค่อยนิยมนะแต่แม่ว่าต่อไปเนี่ย ถ้าให้ดาราดังๆมาจับและถ่ายรูปเนี่ยแม่ว่าโอ้โหรับรอง ปังแน่เลย
ก็แม่เนี่ยแหละดังแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะมีสรรพคุณให้มันและทุกคนจะร้องว้าวเลยอ่ะไปดูกันเนี่ยดูลำต้นของมันก็แข็งแรงนะคะเนี่ย เอ่อมันเป็นไม้ ที่ไม่ใช่ว่าเป็นไม้ใหญ่นะแต่อายุยืน ที่บ้านของแม่เนี่ย ปลูกตั้งแต่แม่ตอนเป็นเด็กเลยตอนนี้มันก็ยังมีอยู่อะที่สวนเราเนี่ยนะคะเราเอาปลูกเป็นแนวรั้ว เพื่อที่จะป้องกันเรียกว่า ยาฆ่าแมลงหรือพวก คนสวนข้างบ้านเนี่ยเขาฉีดยาฆ่าแมลง เราก็จะปลูกอันนี้เป็นแนวรั้ว
โอ้นี่ก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยแม่ของผมเนี่ยยืนแล้วครับเนี่ยชูมือก็ยังไม่ถึงยอดของเขาเลยโอ้แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวรั้วได้สบายเลย
นอกจากเป็นแนวรั้วแล้วนะคะมันสามารถป้องกันสารพิษจากสวนอื่นๆที่จะปลิวเข้ามาเราปลูกให้มันสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็สบายละทีนี้ก็สารพิษก็ไม่ปลิวเข้าในสวนเราเพราะสวนเราเป็นสวนเกษตรอินทรีย์จ้ะ
โอ้ประหยัดเงินทำรั้วได้อีกหลายแสนนะเนี่ย
นอกจากเราจะปลูกเป็นแนวรั้วนะคะที่แข็งแรงก็สามารถปลูกเป็นไม้ประดับเพราะมันมีทรงพุ่มนะคะแล้วก็ ช่อของมันมันก็จะสวยเวลาออกดอกออกเมล็ดก็จะสวยนะคะสามารถจะเป็นไม้ประดับ ในบ้านของเราสวยงามมากเลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่มันจะ ออกผลนะคะผลของมันก็จะเป็นลูกเล็กๆเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย สวยงามไหมล่ะ
ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าผลมันไม่ร่วงอะไรใช่ไหมแม่
อ๋อตอนนี้มันยังไม่แก่จัดค่ะ ถ้ามันแก่จัดนะคะมันจะเป็นลูกเม็ดสีดำๆค่ะนี่สีดำๆเริ่มจะสุกกันเนี่ย เริ่มจะสุกอีกสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะสุกเต็มต้นเลย
แล้วผลของมันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้สรรพคุณเยอะมากเลยผลของมันเนี่ยอมเลยกินเลย อืมผัดฝาดเปรี้ยวๆสรรพคุณ
ตื่นไหมเนี่ย
ทำให้ชุ่มคอ แก้ไอค่ะ
นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ผมเนี่ยเก็บมาเป็นถ้วยเลยไม่รู้ว่ามาทำอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะอมเนี่ยโอ้โหคอเนี่ยไม่ใช่ชุ่มอย่างเดียวนะคอบวมได้ต่างหากนะเนี่ยเยอะขนาดนี้
<laughs> อันนี้เหรอ
อันนี้แม่จะไปทำอะไรครับเนี่ย
อืมแม่จะไปทำน้ำสมุนไพรค่ะ น้ำพิลังกาสานะขนาดนี้ประมาณสัก ขีดหนึ่งหรือสองกำมือต่อน้ำประมาณหนึ่งลิตร นะคะต่อน้ำประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็บี้ขยำให้มันแตก แล้วก็เอาไปต้ม กับน้ำประมาณหนึ่งลิตร พอมันเดือดนะคะ ก็ ใส่เกลือนิดนึง ถ้าชอบหวานน้อยหวานมากก็แล้วแต่ ใส่น้ำตาล แต่ถ้าคนไม่ทานหวานเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ นะคะ ก็ดื่มน้ำมันเฉยๆ นะคะ พอต้มเดือดเสร็จกรองนะคะ ใส่ขวดไว้ในตู้เย็น หรือจะดื่มแบบอุ่นๆ ก็มีสรรพคุณทางยาสูงมากค่ะ นอกจากทำน้ำสมุนไพรแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถนำไปหมักไวน์ได้นะคะ อร่อยมาก เพราะว่ามันจะมีรสฝาดและอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ดื่ม ไวน์เพื่อสุขภาพเม็ดพิลังกาสานี้นะคะ หมักไวน์รับรองอร่อยเคยทำมาแล้วค่ะ หลังจากที่เมล็ดที่มันดำๆนี้นะคะ แก่จัดมันก็จะร่วงลงพื้น พอร่วงลงพื้นเสร็จมันก็จะ ออกงอกต้น เห็นไหมคะ เห็นไหม แพร่พันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เต็มต้นเลย น่ารักเชียว
จากต้นเล็กๆนั้น แม่ก็จะเอามาใส่ในถุงดำ เพาะพันธุ์ในถุงดำ
ใช่ ขุดมาเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เพาะไว้ ลำต้นมันก็จะเป็นเงี้ยค่ะ เราก็จะเอาไปปลูกได้เลยนะเนี่ย ปลูกเป็นแนวรั้ว อีกหน่อยสวนของเรานี่ก็เต็มไปด้วยพิลังกาสา หมักไวน์กันสนุกเลย
โอ้โห เมากันทั้ง <laughs> เมากันทั้งสวน
ใครเปิ้นกินเพื่อสุขภาพเปิ้นไม่ได้กินเพื่อเมา
<laughs> อืมโหแม่ก็มีหลายต้นนะเนี่ยต้นสูงๆทั้งนั้นเลยอันอันนี้ต้นที่แม่ถือเมื่อกี้เนี่ยประมาณอายุประมาณ
ไวน์ ค่ะ อายุประมาณ
ปีหนึ่งได้ไหมแม่
หนึ่งปีได้คงได้อยู่
โอ้ปีหนึ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ
โตไว้โตไว
โอ้
ทำรั้วเนี่ยสักสามสี่ปีก็ขึ้นสูงเอวละ
โอ้น่าสนใจ
แล้วมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่ไม่เหมือนต้นชาต้นชาต้องตัดตัดแต่งกิ่งอันนี้ปล่อยขึ้นมันเป็นปีๆมันก็สูงขึ้นมันของมัน
อืม
อ่
ได้กินทั้งยอดได้กินทั้งผลด้วยเนาะ
มหัศจรรย์ไหมล่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับกับต้นพิลังกาสาสมกับเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ของแม่ผมหรือเปล่าซึ่งลำต้นเนี่ยเราก็ไปปลูกเป็นแนวรั้วได้นะประหยัดเงินได้หลายแสนนะครับสำหรับคนที่มีสวนยาวๆแบบว่าไม่มีงบประมาณในการสร้างรั้วเนี่ยก็สามารถนำต้นพิลังกาสาเนี่ยไปปลูกเป็นแนวรั้วได้นะหรือว่าจะปลูกเป็นไม้ประดับนะครับแหมเป็นทรงพุ่มมันก็สวยงามดีนะแถมใบของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยร่วงหล่นนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ต้องมากวาดทุกวันนะครับเหมือนต้นไม้บางชนิดนะครับและเขาเนี่ยก็ให้ความเขียวชอุ่มนะครับใบของเขาเนี่ยก็ยังสามารถไปประกอบอาหารไปกินได้เป็นสมุนไพรอีกต่างหากนะและยังไม่พอนะครับโอ้โห ลูกของเขาเนี่ยนะก็สามารถไปทำไวน์หรือจะกินเพื่อเป็นสมุนไพรก็ได้นะดังนั้นจะเห็นได้ว่าโอ้สรรพคุณเนี่ยทั้งต้นเลยนะแม่เนาะก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะที่อยากจะแนะนำกันสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะไปปลูกต้นไม้ที่บ้านแล้วไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดีนะต้นพิลังกาสานี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่แบบว่าโอ้โหปลูกแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยสวยงามด้วยนะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณต้นไม้มหัศจรรย์ของมามีพิลังกาสา
ใช่แล้วค่ะ เจ็บคอไหมลูกอมแก้เจ็บคอชุ่มคอ
ยายหมายจะชุ่มตรงไหนเนี่ย
<laughs> อ่ะอีกเม็ด
แม่อร่อยของแม่อะ
<laughs> ขมเป็นยา ฝาดก็เป็นยา คำว่าจ้ำนี้อาจจะเป็น เป็น อุ๊ย อย่าเลย อย่าเลย อย่าถามคำถามอย่างนี้ เอาใหม่ <chuckles>